เก็บแล้วก็นอน โอ้ย นอนแล้วก็เก็บค่ะ
ได้เลยคน
พับที่นอน พับที่นอน พับแล้วก็ยู่เข้าไปน่ะไหม
อ๋อ
เออ จะไปถอดสายทรายก่อนนะคะ พับเก็บ
พับอยู่ให้ผมเนี่ย
พับ พับ นอนเราต้องพับตี เออ พับที่นอนหมอนมุ้งนะคะทุกคน นอนจริงๆ ทุกวัน ทุกวัน ทุกวี่ อันนี้คือที่บ้านของเรา บ้านเราอยู่ติดทุ่งนานะคะ อยู่กลางทุ่งนา
ออกมาอยู่ทุ่งนา
ออกมาอยู่หลายปีแล้วค่ะทุกคน ที่จอดรถแล้วก็เป็นที่จอดบ้าน
เถียงนาน้อย
ที่จอดรถบ้านนะจ๊ะ นี่เอาไว้นี่ก็ได้นี่ วางไว้นี่ก็ได้ เออ
เอาอันนี้บ่
เออ พอพับไปแล้วมันจะใหญ่นะคะทุกคน พื้นที่จะใหญ่จะกว้างขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูแบบเหมือนว่าไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ นี่
เพราะว่านี่ก็จะเอาลูกไปย่ำไป
แม่น คันเฮาสิไป คันเฮาบ่ได้อิหยัง เฮาค่อยเอาลงนะคะ มันก็จะโล่ง
ถังไว้แค่นี้ เสื้อผ้ามันถังนี่ เสื้อผ้าอยู่ใน ของอุปกรณ์เฮาก็สิเก็บลง
รถของเรานะจ๊ะ รถบ้านจริงๆ รถนอน ยังไม่รถบ้านเพราะว่าหนูยังไม่ได้ทำกับข้าวในรถ เป็นรถนอนนะคะพี่ๆ ผ้าห่มก็จะหลายหลากสีสันนะคะ ผ้าห่มกับสองสี เบิ่งผ้าม่านกับสีอิหยังกับบ่ฮู้เบิ่งทุกคน เป็นมุ้งมิ้งกระดุงกระดิ่ง หมอนกับสีเขียว หมอนโดเรมอนอิหยังกับบ่ฮู้ สัปปะปีสิเป็น เราแม่นบ่ต้องแบบว่าเป็นเอิร์กโทน เป็นอิหยังโทนเดียวบ่ค่ะทุกคน เอาหลายๆ โทนไปเลย เดี๋ยวให้เพิ่นหื้ออุปกรณ์ข้างล่างก่อน เพราะอุปกรณ์ข้างล่างก็มี หมอกับเคลียร์ออกก่อนน่ะนะ ไม่ได้ว่าหื้อ ปัดออก เคลียร์ออกจากรัศมีของเขาก่อน เออ ตัวนี้คือยกขึ้นนะเพิ่งเด้อ อันนี้คือยกขึ้นให้สุด ยกขึ้นให้สุดนะคะทุกคน แล้วพอเฮาดันเขาลงมา อันนั้นมันจะโก่งขึ้นเนี่ย ข้างหลังก็จะโก่งขึ้นนะคะ นี่ แล้วก็ขยับเข้าไป นี่ ฮะ ต้องดึงออกมาก่อน
นิดนึง
ดึงออกมาก่อนนิดนึงนะคะ เออ ดึงออกมาก่อนนิดนึง เพราะว่าตอนเขานอนนะเขาดันชนไปเลย นี่ เอายกขึ้น เออ นะ เอาคอยเก็บของลงข้างล่างเลยค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะกว้างขึ้น แต่ว่าตัวนี้มันก็จะบัง ตัวนี้มันก็จะเหมือนไม่กว้างเท่าไหร่ นี่ อุปกรณ์โน่นนี่นั่น แล้วเราก็ค่อยขยับเข้ามุมนะคะทุกคน นี่ นี่ รถของเรา เดี๋ยวหนูจะไปเปิดอันนั้นขึ้น เดี๋ยวหนูจะเปิดข้างหลังขึ้นนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆ นี่ ด้านหลังเป็นประมาณนี้นะคะ มันก็จะอยู่แบบนี้ แล้วก็ของก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเอาอันนี้ออกก็จะกว้างขึ้นอีก เอาอันนี้ออกก็จะกว้างขึ้นอีกนะคะทุกคน อุปกรณ์มันหลาย
ไปหาญาติพี่น้อง บัดหาญาติพี่น้องใจดี ขอของให้
อันนี้คือสามารถ
บ่ต้องกลัวว่าขนได้บ่ได้
สามารถเก็บออกได้นะคะทุกคนนี่
หรือว่าเอาขึ้นมาพี่ก็ได้ครับ มันไปหน่อย
ตัวแปลงมันบ่ยากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อหลังหนูสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าจะแปลงได้ไหมหรือยังไงสำหรับคนที่อยากอันนี้
แต่ว่า
อยากสลับ
ส่วนมากก็เป็นแค่บัดดี้เท่านั้นแหละ
แม่นค่ะ แต่ว่ายี่ห้ออื่นนั่นอาจจะใส่ได้เลย
พวกโตโยต้าหรือหยังอาจจะ
บ่ได้แปลงเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นบัดดี้ต้องแปลงเพราะมันติด
เพราะว่า
แต่ว่าตัวนี้คือใส่แบบว่าเพิ่นแปลงแล้วเพิ่นสามารถรูดด้วยค่ะ ทุกคนคือดึงมาเลย ดึงเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคนแบบสูดมาได้เลยนะตัวที่นอนนะคะ แต่ว่าก็มันก็บ่ยากดอกพี่ๆลองประกอบเบิ่งแล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งก่อน
ใช่
นะคะ
ถ้าบ่มีหยังคันอยากหัวเออหยังก็ถามมามันบ่ได้ยากหรอก
แม่นเดี๋ยวคันจังไดก็ถามมาก็ได้ค่ะ ว่าเขาเฮ็ดจังไดเพราะว่ามันบ่ได้ยาก แต่ว่าต้องมีอุปกรณ์จักหน่อยนิดนึง
ของเราก็เป็นวีลา
นี่ค่ะวีลาบอร์ดนะคะ
สบาย
วีลาบอร์ดเดี๋ยวจะกวาดนะคะ ทุกคนกวาดกวาดออกก่อนเพราะว่าขี้ฝุ่นมันหลาย
เปียกก็บ่ใช่ปัญหา
แมนเพราะว่าพวกข้างๆนี่ขึ้นยาซิลิโคนทั้งหมดนะคะยางไหลเขาก็สิไหลมาอยู่แถวนี้แหละ
ครับ
แต่เขาก็สิมีหูลงเต็มเลยหูหลายแห่งข้างล่างนะคะ รถของเราก็จะประมาณนี้รถ
เน้นเน้นใส่งาน มีหอดปลั๊กปลั๊กไฟ
ปลั๊กก็มีค่ะนี่ปลั๊กก็มีแล้วก็มีอุปกรณ์ด้วยนะคะ ทุกคน safety มีไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้ใช้ก็ดีไป
พวกถังนี่ก็จะเป็นพวกใส่อุปกรณ์ระบบไฟ ที่ว่าเออไฟนอกรถ ไฟหยังอุปกรณ์ต่างๆ
ไฟแขมไฟหยังไฟส่องสว่างข้างนอกอะทุกคน
แล้วก็ข้างอีกถังหนึงก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เฮ็ดกิน ถังหนึงก็จะไว้ใส่เสื้อผ้า
คือว่ามีไหวบ่เฮ็ดกระซังเลยทุกคนมีไหวก่อนมันเพื่อแบบเออไปหันไปหนีซื้อของมาเทใส่ถ้วยกระซังให้จะมีถ้วยมีซ้ำ
คือเผื่อไง อุปกรณ์เฮ็ดกินอุปกรณ์ใส่เสื้อผ้า เสื้อผ้าหน้าแพรนี่น้ำเขามีแล้วอาจจะบ่ได้เนี่ยแต่ว่า อนาคตก็อาจจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แปลงลงไปอยู่ข้างล่างหรือหยังก็จะค่อยว่ากัน ใช่
เอาหัวหายเขายกมันกระเพื่อมขึ้น
เออมันก็ยังเพิ่มเพราะว่ายัง
เออ น้ำจะเต็มเนาะ
ถ้ามันปิดแน่นเกินไปบาลามดูดน้ำถังมันสิแฟบ
มันจะไม่มีอากาศออกอะเนาะ
ใช่มันไม่มีอากาศเข้าไป
อันนี้ก็เป็น
แต่ว่ามันมีปัญหาเพราะว่าหยังต่อยเฮียกับบ่ได้ย่านเพราะว่ารถเฮาบ่มันบ่ได้เป็นแหมกเป็นวีลาบอร์ด
ที่ว่ารวม100,000นะทุกคนที่ว่า100,000ที่ว่ารถหนู100,000คือไม่ได้รวมแบตนะคะ ไม่ได้รวมแบตไม่ได้รวมที่แปลงไฟไม่ได้รวมแอร์แล้วก็ไม่ได้รวมอุปกรณ์อื่นๆเนี่ย อุปกรณ์กระจุกกระจิกคือไม่ได้รวมนะคะ ทุกคนหนูก็จะรวมแค่อันไหนที่มันเป็นชิ้นใหญ่ ๆ เช่น เตียงชิ้นใหญ่หรือว่าไปสมอีหยังที่มันราคาแพงเนี่ยก็คือซ่อมเกี่ยวกับรถอ่ะจะรวมแต่ว่าของกระจิกกระจอกน่ะจะไม่ได้รวม
มันมีอยู่แล้ว
แมน
จริงถ้ารวมหมดได้แสนกว่า
แม่ถ้าแบตกับแอร์น่ะคือรวมก็แสนกว่าค่ะทุกคนตอนนี้คือตัวเดิมที่หนูใช้ในสี่ประตูแคปนะคะ
มันมีแค่อะไรเองก็ซ่อมไดแอร์ซ่อมแอร์ตัวนี้
เนี่ย
แอร์ราวแอร์หน้ารถ
ใช่ก็มีซ่อมแอร์นี่ มีซ่อมแอร์นี้แล้วก็ซ่อมได แล้วก็ ไปทำแอร์ตัวนั้น สายแอร์
ปั๊มดีเซล
เออ แล้วก็มีสายแอร์นี่ที่เขาไปเฮ็ดน่ะ ต่อแอร์ แล้วก็มันนี่พอสายมันเขาซื้อใหม่เนาะ
เออ เอาแอร์ตัวนี้ไปต่อ
เออ
แล้วก็
แล้วก็มีล้อ
ล้อ เออ ล้อ
ล้อ แทนที่ล้อด้วยนะคะ แล้วก็ของอุปกรณ์กระจุกกระจิกนะไม่ได้รวม
จริงๆ อ่ะ
อ๋อ แล้วก็ไปทำสีไง เอ้ย ไปทำปาผุ
กับใส่ลูกยาง
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นหมื่นแล้วค่ะทุกคน ใช่ หลักคือส่วนที่หนูรวมอ่ะ ส่วนมากคือจะเป็นแบบของที่ใส่ในรถจริง ๆ ก็คือเกี่ยวกับรถ แต่ว่าถ้าเป็นของกระจุกกระจิกของใช้ของอะไรหนูไม่ได้รวมนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวแอร์ตัวอะไรไม่ได้รวม เพราะว่าตัวนี้มีอยู่แล้ว
บางสิ่งบางอย่างเฮาก็อะแดปใส่
ผ้ามงผ้าม่านก็บ่ได้ซื้อนะคะ ทุกคน เพราะมันมีอยู่แล้ว ก็เลยมาเฮ็ดเบิ่งนะคะ
สายฟอกสายไฟ
ใช่ สายฟงสายไฟ พวก โอ้ย รวมอยู่ดอก อันโต๊ะแคมปิ้งนั่นน่ะ เฮ็ดรวมอยู่ ผ้ายาง ผ้าหยังกระจิกกระจอกค่ะน้อยๆ แล้วก็ต้องไปซื้ออันนี้ นี่ เอามาทำ แล้วก็ตัวที่เราไปต่อภาษี ต่อ โอ้ ต่ออันนั้น ต่อใบเขียวอีหยังจังซี้นะคะ จุกจิกจิก ไม่ได้ถึงว่ารวมทั้งหมดจังซี้นะทุกคน แต่ว่าก็คร่าวๆ เนาะ ที่ว่ารถเฮาอันนี้ก็คร่าว
ๆ มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ซื้อใส่ไปเรื่อยแหละ
แม่น เนี่ย อันนี้ก็บ่ได้รวมในตัวชาร์จเนี่ย เพราะว่าเรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะอันไหนที่มีอยู่แล้วเราก็จะไม่รวม นี่ ปกติกับรถเฮาก็เป็นแบบนี้ จอดนอนอยู่อย่างนี้นะคะ
ใช้นอนทุกวันนั่นแหละ เพราะว่าอะไร ที่ในห้อง อยู่ที่นามันไม่มีแอร์ อยู่ในรถมันมีแอร์
แม่น อยู่นาบ่มีแอร์นะคะ มีแต่อยู่ในรถ ก็เลยนอนในรถนะคะพี่ๆ
นอนทุกวัน
นอนทุกวัน นอนในรถจริงๆ ถ้าหลานมาก็นอนด้วยกันสามคนสี่คนก็ว่าไปแล้วแต่มื้อ แต่ปกติคือนอนสองคน
เป็นตัวนี้ที่ว่าบ่ตีตู้ตีหยัง เป็นโซฟา เป็นนั่นเป็นนี่ หนึ่ง เขาก็สิเป็นแบบว่า ถ้าตีมาแล้วมันสิยึดถาวร ไอ้เนี่ยคือเขาเก็บลงเนี่ย เขาจะเอารถไปขนหยัง
คือว่าเฮาบ่ทันได้พร้อมสิแบบ
เออ
100% เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเป็นการแบบคร่าวๆ แต่อนาคตก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะทุกคน เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ไปแคมป์ทุกวันสำหรับหนูน่ะ แม่น เฮาบ่ได้ออกไปข้างนอกซุมื้อ แต่เฮานอนอยู่บ้านน่ะนอนอยู่ ก็เลยเอาเป็นแบบนี้ก่อน ยกขึ้นยกลงก่อนจังซี้นะ บัดยามเฮาไปหาญาติพี่น้อง เอา เขาเอาของให้ก็เก็บเก็บเก็บยับเข้าไป เอา อันนี้ก็เอาขนมาคือขนลำไย
ขนได้เป็นตัน
ขนลำไยมาอีหยังซี้ก็ว่าไปนะคะ
ขนได้เป็นตัน
เออ นี่คร่าวๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ไปแคมปงแคมปิ้งเฮ็ดไปค่ะ ตามที่ตัวเอง
ยังเหลือที่ว่างอีกเยอะนะ ไอ้ช่วงเนี้ยขนได้อีกเป็นตันอะ ยกลังขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเรา ใช่ไหม ลังพวกนั้นลุกขึ้นมา หรือว่าเราก็ล็อกไว้ก็ได้ หรือว่าเอาอะไรใส่ก็ได้ ขนยังอีกเยอะ เผื่อญาติพี่น้องเอาอะไรให้ไปไกล
ลังเนี่ยขยับไปหม่องเท้าพ่อยเนี่ย หม่องโซนนั่นก็พอเด้
ได้
เออ ก็พอ
แล้วช่วงหน้าก็เหลือ
ข้างหน้าก็เหลืออยู่โล่งเลยเนี่ยค่ะ รถของเราถ้าเอานี่ออกก็จะโล่งกว่านี้นะคะ ตอนนี้คือเอามาลองเบิ่งก่อนซื่อๆ บัดเทื่อเฮาบ่ได้ไปก็ยกลงไว้ข้างล่างค่ะ
ใช่ มันยกออกได้ เพราะเราต่อไว้ดีแล้วเนี่ย
แม่น
เนี่ย ตอนนี้ก็สายยังเก็บเอาแถวเฮือนนี่แหละ มาดัดแปลงใส่
แม่นค่ะ เอาสายที่ว่าเฮือนหกๆ นี่ก็นี่แหละ
เนี่ย
ที่เก็บไว้ตัวเนี้ย
ไอ้ที่มันหกคือเพราะว่าผมเนี่ย ก็คือแบบว่า ผมเป็นประเภทที่ว่า เก็บของหลายมัน
พวกสายไฟสายหยังก็เก็บมาไว้นะคะทุกคนเพื่อได้ใส่
มีหยังเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้ก็เก็บมาเขาถอดถิ่มเก็บมาโดนเนี่ย
คือตัวนี้เป็นถังกากน้ำตาลเนาะนี่ตัวนี้คือเป็นของหนูที่ใส่เองก็เลยเออ
ตอนนี้จะใช้ฉีดยาบำรุง
เออก็เลย
เป็นถังฉีดยาบำรุง
ตัวมอเตอร์
เนี่ยได้ซื้อแต่ตัวนี้ใส่ สวิตช์นี่กับของเก่ากับใส่บ่ได้กดแล้วบ่ติด
ก็มาซ่อมใหม่
เอาก็ซ่อมใหม่ใช่แต่นี่ตอนนี้ก็ไปตุดมา
ตัวนี้ก็เป็นของกันในรถหนู ในรถป๊อปสิ่งเนี่ยแหละนี่อยู่ในของป๊อปสิ่ง
เนี่ยไปตุดมาแล้วเออเอาไปใช้ได้เนี่ยคนประไฟใช้ได้ เสียบเข้ากันเจ็บๆเนี่ย
เพราะว่าบ่ทันอยากซื้ออีหยังที่เกินไปกว่านี้นั่นแหละค่ะทุกคนต้องเบิ่งก่อน โอ้แต่ว่าตัวอยากได้อะตัวอยากได้อนาคตคืออยากได้อันนี้อยู่ทุกคน อยากได้ข้างบนแล้วก็อยากได้ที่ใส่มอไซค์หนูอยากได้เอามอไซค์คันนี้ไป เออ
เนี่ยเดี๋ยวดูน้ำ
เนี่ยก็เลยว่าจะมาตรงนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวหางบประมาณก่อนนะ
ดูน้ำ
อย่าพึ่งที่ละให้ออกไปก่อน
เออดูน้ำก่อน
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็ปิดอย่างเงี้ยก็ได้
ปิดไว้แล้วก็ให้มัน
อย่าเด็กหน่อยอย่าเด็กหน่อยเล่นกะถอดออก เดี๋ยวมันสิสีเทพอมันตอนที่ว่านอนหลับแล้วเอาแรงดันออกไปเออ
มันเป็นระบบแรงดันนะคะพี่
ใช่มันออโต้ด้วยถ้าไม่กดมันไม่ออก
ก็มาเก็บไว้ค่ะไว้ถ้าล้างสวยล้างซ้ำล้างหนาล้างหยังก็ว่าไป
อันนี้น่าจะ30ลิตรได้
เอาไว้ที่ยามจำเป็นนะคะ ทุกคนไปออกไปไกลๆที่มันบ่แม่นอยู่บ้านเฮาจังซี่นะ
แล้วก็น้ำอย่างเงี้ยน้ำไว้กินอะไรก็เก็บได้
ก็เลยมีไว้
ยังเก็บไว้ของได้อีกเยอะนะข้างใต้นะ
ใช่ก็ประมาณนี้นะคะ พี่ๆรถของเราก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ
ใช่ครับ เพราะว่าเขายังรักษาของดั้งเดิมอยู่ครับ ต่อไปเขาอาจจะ ดั้งเดิมก็คือ พวกท่อแอร์นี่ใช้ได้นะเนี่ย ก็คือแอร์ยังลงแบบมีคนไป
แอร์ยังใช้ปกตินะคะ ทุกคนเพราะว่าเราซ่อมมาแล้ว
ใช่ มีแอร์หน้าแอร์หลังเนี่ยแอร์พวใช้ได้
ก็เลยแต่ว่าอนาคตนั่นคือยังไม่รู้ก็เลยเอาไว้แบบนี้ก่อนอนาคตอาจจะเอาออกหมดหรือยังไงตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เขายังใช้ได้อยู่ยังดีอยู่
เพราะว่ามันยังสวยอยู่พอขัดลาออกแล้วสวยอยู่
แมนแต่ว่าตอนเป็นล่าน่ะโบเป็นตาหนีเลยลาดำปื้อเลยทุกคน
ครับ ใช่มันสวยอยู่มันยังสะอาดอยู่แบบเออเราขัดออกแล้วมันสะอาด เราก็เลยเก็บมันไว้เนี่ยไอ้พวกนี้ก็ยังเดิมๆเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยยังไม่ได้เคยแกะเลยเนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราเปลี่ยนแค่ตัวนี้ให้เฉย
แมนหนูเปลี่ยนนี่เพราะว่ามันดุ่งเนาะมันโด่ง
เนี่ย เนี่ยตัวนี้ของเดิมเขาเลยเนี่ยเดิมหมดเลยเนี่ยนี่
ตัวผ้าม่านก็รูดได้นะทุกคนแต่ว่าแค่หนีบไปซื่อๆก็เลยบ่ค่อยได้รูด
ตัวนี้ก็ล่างมันน้ำเขามันก็ใช้
ล้างมานำแต่ว่ามันอาจจะมีโต๊ะอีหยังที่ยากหนูก็เลยว่ากระสันกระสือแบบนี้มายึดไปเลยดีกว่า
ใช่
ล้างก็อนาคตเดี๋ยวค่อยขันเฮาสิเฮ็ดดีกว่านี้ก็ค่อยอันนี้นะคะทุกคนนี่
ก็ปรับ
แล้วเราใช้อันที่มีอยู่ก็คือตัวหนีบนะคะ ทุกคนนี่เฮามาหนีบไป
ตัวนี้อันนี้อันนี้อันอันนี้อันพระได้ดิ
อันนี้เหลี่ยมพระนะคะทุกคน เพราะว่าอยู่หนีบสายไฟเนาะสายไฟบ้านเนี่ยเอาอย่างก็เลยเอาอันนี้มาหนีบมึงก่อนนะคะ ทุกคนไม่มีความมินิมอลมินิใจอะไรทุกอย่าง